พยาบาล ได้หรือยังห้องผ่าตัดอะ
ยังค่ะ
หมอสูมาหรือยัง โอ้ยสิ
คุณหมอคะ
จะมาติดสินบนหมอด้วยน้ำผลไม้เหรอ
เปล่าค่ะคุณหมอ ดีจังก็แค่เห็นคุณหมอดูเหนื่อยๆอ่ะดีจังเลยเอาน้ำมาให้ นี่ค่ะรับไว้สิคะ
เธออยากได้อะไร ถ้าอยากได้ห้องพิเศษอะไม่มีหรอก
หมอคะไอเรื่องห้องพิเศษเนี่ยช่างมันเถอะค่ะ ดีจังมารักษาที่โรงพยาบาลนี้ แค่ได้นอนห้องรวมดีจังว่าดีจังก็โชคดีมากๆแล้วล่ะค่ะ เออว่าแต่คุณหมอคะ คุณหมอเนี่ยทำงานหนักอย่างนี้ทุกวันเลยเหรอคะ คุณหมอจะทนเพื่ออะไรอะคะทำไมคุณหมอไม่ย้ายไปอยู่โรงพยาบาลเอกชน ถ้าเป็นดีจังนะ ดีจังย้ายออกไปตั้งนานแล้ว ไม่มาทนเหนื่อยอย่างนี้หรอกค่ะ
ถ้าหมอย้ายไปแล้วใครจะรักษาคนไข้ที่นี่ล่ะ
มันก็จริงอย่างที่คุณหมอบอกนะคะ คุณหมอยอมเหนื่อย ก็เพราะว่าจะได้อยู่รักษาคนไข้ แล้วทำไมคุณหมอไม่ให้หมอคนอื่นเขาช่วยล่ะคะ
หมอทุกคนก็ช่วยๆกันหมดนั่นแหละ เพียงแต่ว่าหมอมีน้อยกว่าคนไข้มันก็เลยเป็นอย่างที่เธอเห็น
อ๋อ งั้นก็แสดงว่าคุณหมอทุกคนเนี่ยก็ทำงานหนักแล้วก็ยุ่งตลอดเวลาแบบคุณหมอเนี่ยนะคะ
ดูท่าทางเธอก็มีตังค์ ทำไมเธอไม่ไปโรงพยาบาลเอกชนล่ะ
หนูมีเงิน หนูก็มารักษาฟรีที่นี่ได้ แล้วอีกอย่างหนูก็ไม่ได้รังเกียจด้วยนะคะคุณหมอ
จริงเหรอ โรงพยาบาลนี้เหมาะสำหรับคนไข้ที่จำเป็นรักษาขั้นพื้นฐาน ไม่เหมาะสำหรับคนไข้ที่เรื่องเยอะ ถ้าอยากได้นู่นได้นี่ อยากจ่ายเงินเยอะ ก็ต้องไปที่โรงพยาบาลเอกชนนู่น หงอยทำไม หมอไม่ได้ว่าแต่หมอพูดความจริง หมอต้องไปละ
เออหมอคะหมอจะไปไหนนะคะแล้วคุณหมอไม่นอนพักเหรอคะนี่มันดึกมากแล้วนะคะ
ถึงเวลาต้องไปดูคนไข้แล้วล่ะไม่มีเวลานอนหรอก ขอบใจมากสำหรับน้ำผลไม้นะ
เป็นไงบ้างเนี่ยดีจังเสียค่าเฟือกไปเท่าไหร่ล่ะ
ไม่เสียตังค์สักบาท
ฮะฮะ ไม่เสียตังค์เลยเหรอ อะไรค่าหมอค่ายาค่าเฟือกอะไรนี่ไม่เสียเลยเหรอ
ใช่ไม่เสียเลยฟรี
เฮ้ย
เฮ้ยดีว่ะฟรีหมดเลยอ่ะดีกว่าไม่เสียตั้งห้าหมื่นรักษาก็หายเหมือนกันเนอะ
เออเหมือนกันอ่ะ
ไม่ฟรี จริงแล้วเสียเงินนะ เพราะว่าโรงพยาบาลเนี่ยเขาเอาบิลค่ารักษาเนี่ยไปเก็บกับรัฐบาล ซึ่งมันก็คือภาษีของพ่อแม่เรานี่
เออ แต่มันมันก็โอเคนะไอ้ฟรีนะมันโอเคแหละแต่ว่ามันไม่โออยู่สองอย่างอะเด็
อย่างที่หนึ่งอะ
หนึ่งรอคิวนานสองบริการแย่มากจริง
เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่ปักเป้า ไอ้ที่นายพูดเรื่องบริการแย่เนี่ยนายก็พูดไม่ถูกนะนายไม่รู้หรอกนะว่าที่โรงพยาบาลเนี่ยมันยังมีคนอีกเป็นร้อยเป็นพันที่รอรับการรักษา นายรู้ไหมว่าถึงแม้ว่าโรงพยาบาลนี้เนี่ยนะจะต้องรอคิวนานบริการแย่แต่อย่างน้อยเนี่ยเขาก็ทำให้ทุกคนได้รับการรักษาอย่างเท่าเทียมกัน
นี่แต่ถึงยังไงนะฉันก็ไม่เอาด้วยหรอกโรงพยาบาลอย่างเงี้ยนะนอนห้องแออัดพัดลมติดติดดับดับแอร์ก็ไม่มี ให้ฉันตายนะฉันก็ไม่ไปนอน จริง
ตายแล้วไปไง
อย่างที่นายพูดมันก็ถูกนะปักเป้า ฉันว่ามันก็ไม่โอเคจริงๆนั่นแหละ แต่อย่างน้อยเนี่ยเรื่องนี้มันทำให้ฉันรู้ว่าคนจนไม่มีสิทธิ์ไปรักษาโรงพยาบาลเอกชน
คนเราเนี่ยมันไม่เท่าเทียมกันจริงๆนะ คนรวยเขามีสิทธิ์เลือก ส่วนคนจน ก็ต้องรอต่อไป
อย่างนี้คนไม่มีเงินก็แย่ดิแล้วเขาจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยเหรอ
มี ถ้าเกิดเลิกโกงกินกัน อะไรอะไรอาจจะดีขึ้นก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยนี่ภูผา โกงกินมันเกี่ยวอะไรด้วยวะ
เกี่ยวดิ รู้ไหมปีหนึ่งที่เขาโกงกันเนี่ยสามารถไปสร้างโรงพยาบาลได้เป็นสิบแห่งเลยนะ คิดดูถ้าไม่โกงสักสิบปีดิสร้างได้กี่แห่งนะ
ถ้าเกิดไม่มีการโกงกินคนจนก็คงมีโอกาสมากขึ้นนะ
ก็ใช่อะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีวันนั้นหรือเปล่า
ต้องมีสินะ
เออต้องมีนะมีเหมือนกัน ไทยอยู่แล้ว หมอสวัสดีครับพยาบาลสวัสดีครับ แอปเปิ้ลลูกใหญ่ๆหวานๆให้คนน่ารักครับผม
ขอบคุณนะคะ คุณกระจัว
โอ้ยยังคุณกระจัวอยู่อีกเดี๋ยวก็ตีตายเลยแม่คุณนี่แม่น่ารักจริง
มีอะไร ยังไม่ถึงวันที่ผ่าเฝือกเนี่ยหรือว่าเจ็บแขน
เออ <laughs> ไม่ค่ะคุณหมอ ดีจังไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้นค่ะ คือว่าวันนี้ดีจังเอาของมาให้คุณหมอค่ะ นี่ค่ะ
น้ำผลไม้สำหรับคุณหมอ
ทุกคนที่มาที่นี่เนี่ยเขาก็เอาของมาเยี่ยมคนป่วยกัน แต่เขาไม่รู้หรอกค่ะ ว่าคนที่ดูแลคนป่วยก็เหนื่อยเหมือนกัน คุณหมอคะ ทานเยอะๆนะคะ ดีจังเอามาให้
จ้ะ ขอบใจมากนะ หมอไปละ
ค่ะ
ไปดูแลคนไข้ก่อน ดูแลตัวเองนะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับหมอครับ เจอพยาบาลเมื่อกี้ฝากด้วยนะครับ ขอเบอร์
ระวังนะคะ ขอบคุณนะคะ โอกาสหน้าอย่าลืมมาใช้บริการอีกนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เรียบร้อย
ไง ไม่รู้สึกแย่แล้วใช่ไหมที่เขาบริการเราดีเพราะเรามีเงินนะ
ตอนนี้ไม่แล้วแหละ ดีจังคิดว่าเรามาซื้อบริการดีๆน่ะ แล้วอีกอย่างเนี่ยนะ เราจะได้ช่วยแบ่งเบาภาระของหมอที่นู่นด้วย ช่วยได้นิดนึงก็ยังดีเนาะ
อืม ดี
ไปกินข้าวกันหิวแหละ